วันนี้ฟักก้าจะมาแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการยื่นทบทวนสิทธิ์ในโครงการเราชนะ เพื่อรับเงินเยียวยาผลกระทบสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่ผ่านการพิจารณาในโครงการเราชนะ ก็ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์กันไปแล้วนะครับ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม โดยฟักก้าได้แบ่งปันวิธีการทบทวนสิทธิ์ไปแล้วในคลิปที่แล้วมานะครับ กดมุมบนด้านขวาไปตามดูกันได้เลยครับ หรือกดท้ายคลิปนี้ก็ได้นะครับ ฟักก้าจะลงไว้ให้ครับ ตามที่ได้มีการแจ้งผลการพิจารณาโครงการเราชนะ ทั้งของกลุ่มที่สองคือ กลุ่มเราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง และกลุ่มผู้ลงทะเบียนใหม่นะครับ เมื่อวันที่ ห้า และ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และเปิดให้โอกาสยื่นทบทวนสิทธิ์ทั้งสองกลุ่มสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณา แต่มั่นใจว่าตนเองมีคุณสมบัติครบตามที่โครงการกำหนดนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ มีคำถามถามฟักก้ามามาก ว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้นครบถ้วนจะมีข้อความอย่างไร แสดงว่าเราได้ส่งข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ฟักก้าจะมาแบ่งปันข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หลังจากใส่ข้อมูลเรียบร้อย ครบถ้วนถูกต้องตามบัตรประชาชนแล้ว กดปุ่มขอทบทวนสิทธิ์ครับ จะมีข้อความขึ้นมาว่าได้รับคำขอทบทวนสิทธิ์ของท่านเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีข้อความนี้ขึ้นมานะครับ แสดงว่าการยื่นทบทวนสิทธิ์ของเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับ ในกรณีที่มีข้อความอีกแบบขึ้นมาว่าไม่สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ เนื่องจากไม่พบเลขบัตรประชาชนนี้ในการเข้าร่วมโครงการเราชนะ หรือสถานะของท่านไม่ตรงตามเงื่อนไขการทบทวนสิทธิ์ แสดงว่าอาจมีข้อผิดพลาดในการใส่เลขบัตรประชาชนที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีเลขบัตรประชาชนในระบบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ